นี่นะครับมดคันไฟเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำยาสูตรเข้มข้นกำจัดมดคันไฟแล้วก็ใช้ได้กับมดทุกชนิดนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาผสมน้ำยากำจัดมด นะครับเป็นมดคันไฟนะครับแล้วก็มดอย่างอื่นนะครับสามารถ กำจัดได้ใน ขวดเดียวเราเลยนะครับ ก็ปกติแล้วถ้าเราผสมก็จะฆ่าได้แค่มดคันนะครับ มดตัวเล็กที่อยู่ในครัวนะครับแต่วิธีนี้สามารถฉีดมดคันไฟนะครับให้ ตายได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ ไม่เป็นสารพิษนะครับ ต่อสัตว์เลี้ยงแล้วก็คนนะครับ นี่ครับขั้นแรกครับเราจะมี น้ำยาล้างจานนะครับ น้ำส้มสายชูครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็จะใส่ น้ำยาล้างจานนะครับ1ช้อนแกงนะครับใส่ลงไปครับ1ช้อนแกงนะครับ จากนั้นน้ำส้มสายชูนะครับ ครับปกตินะครับ ใส่หมดขวดก็ได้ครับแต่ว่าผมจะใส่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าฉีดไม่เยอะนะครับ นี่ครับก็ประมาณ100นะครับ ml นะครับต่อ น้ำยา ล้างจาน1ช้อนแกงนะครับ นี่ครับทีนี้เราก็ได้แล้วนะครับน้ำยากำจัดมดนะครับที่ เข้มข้นรุนแรงนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปฉีดกำจัดกันดูเลยนะครับ นี่ครับเรามาฉีดดูเลยนะครับ นี่ครับเมื่อมดถูกน้ำยาเรานะครับตอนนี้แน่นิ่งไปเลยนะครับสำหรับมด คันนะครับที่ขึ้น ตามบ้านหรือขึ้นในครัวเรานะครับ นี่ครับเรามาดูมดแดงนะครับ มดแดงหรือมดคันไฟนะครับ นี่นะครับก็ไม่เห็นวิ่งแล้วนะครับ ก็จะตายแล้วนะครับ ก็มองไม่เห็น นี่ครับ นี่ครับเรามาดูกัน ชัดๆนะครับ นี่นะครับที่เราฉีดครับตอนนี้เขาก็เริ่มจะน็อกแล้วก็ บางตัวก็ตายไปแล้วนะครับ บางตัวก็ยังไม่ตายนะครับเดี๋ยวสักพักเขาก็จะตายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ